เฮ้ยได้ไงได้ไงมาจับเลย
ระวัง
เร็ว ได้นะตีเข้าไปอันตรายระวังเลยระวัง
เฮ้ย ไม่มี ไม่มี เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
จับไว้ก่อน
ด็อกเตอร์แจ็ค ด็อกเตอร์ช่วยผมด้วย ตาผมมองไม่เห็น หลังผมไปโดนขอนไม้เจ็บมาก ขาผมขยับไม่ได้
สงสัย หลังของบ่อด็อกเตอร์
ขาผมขยับไม่ได้ ด็อกเตอร์ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ด็อกเตอร์อย่าทิ้งผม อย่าทิ้งผมด็อกเตอร์ อย่าทิ้งผม ด็อกเตอร์อย่าทิ้งผม ช่วยผมด้วย อย่าทิ้งผมด็อกเตอร์ อย่าทิ้งผม
น่าสงสารมาก น่าสงสาร
เห็นไหมครับ คุณเห็นนะ มาอีกคนนึงแล้ว ที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้พวกเรา แล้วตัวเขาเอง ก็อาจจะมีอันเป็นไป นี่คุณไม่สงสารเขาเลยเหรอครับ
คนโลภ คนใจอำมหิต ไม่น่าสงสาร
แต่ถ้าเขาตายไป คุณก็มีส่วนด้วยนะครับ
ทำไม
ก็เพราะว่าคุณไม่ยอมรับ ว่าคุณคือลูกสาวของดร.ฉัตร นี่คุณโกรธอะไรท่านนักหนาครับ โอ้ยอะไรกันครับ
คุณจะนั่งทับแมว
ผมไม่เห็นนะ โอ้ย นี่คุณห่วงสวัสดิภาพแมว มากกว่าห่วงแผลที่แขนผมนะครับเนี่ย
แผลเย็บไว้ 4-5 เข็ม กระทบกระเทือนแค่นี้ คุณไม่ตายหรอกค่ะ ถ้าคุณนั่งทับมัน มันตายแน่
คุณห่วงทั้งที่คุณก็รู้อยู่เต็มอก ว่าพวกมันไม่มีตัวตนแล้วก็เป็นแค่ภาพลวงตางั้นเหรอครับ
มันอาจเป็นแค่แมว แต่ชีวิตทุกชีวิตมีค่านะคุณ ถ้าใครทำร้ายมัน และทำให้มันต้องเจ็บปวด ถือว่าเป็นบาปอย่างมหันต์ และคนนั้นไม่สมควรที่จะได้อภัยโดยเด็ดขาด เขาทำให้มันตาย เขาควักเพชรออกจากตามัน ฉันเกลียดเขา เกลียด
ตยศ ตยศอยู่ไหนลูก
อยู่นี่ครับแม่ คุณแม่ครับคุณแม่ ผมรู้แล้วครับ ผมรู้แล้วว่า ทำไมบุษยรัตน์ถึงได้ปฏิเสธการเป็นลูกสาวของดร.ฉัตร เธอเกลียดทุกคนที่ทำร้ายสัตว์ โดยเฉพาะแมวที่เธอรัก
หมายความว่ายังไง
ก็ หมายความว่าเธอเข้าใจว่าดร.ฉัตรชยาการคุณพ่อของเธอ เป็นคนที่ใช้มีดควักเพชรออกมาจากตาแมวทั้งที่มันยังเป็นๆและความเชื่อนี้ทำให้เธอช็อก แล้วก็ปฏิเสธดร.ฉัตรอย่างไม่มีเยื่อใยไงครับ
แรกที่ได้ครอบครองเพชรตาแมวนั่นเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เชอะสงสัยต้องรอให้ถึงชาติหน้าละมั้งที่จะมาอ้างเอาเพชรไปได้ เพราะว่าพ่อของฉันดร.ฉัตรชยาการรวมทั้งแมวตาเพชรต้องการให้ฉันบุษยรัชยาการ เป็นผู้เดียวที่มีสิทธิ์ครอบครองเพชรเม็ดนั้น
ด็อกเตอร์ฉัตรกับแมวตาเพชรที่ตายไปแล้วเหรอ <laughs> สงสัยเธอเนี่ยจะต้องเป็นพวก18มงกุฎแน่ๆเลย
หล่อนหมายความว่ายังไงยะ
บอกแล้ว เห็นไหม จะต้องมีเรื่อง ต้องบาดเจ็บ น่ากลัว
นี่หยุดนะ มันก็สมควรแล้วนะที่จะปล่อยทั้งสองคนเลยจริงๆนะ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อนะไปถามคุณพ่อดิฉันก็ได้ ตอนนี้นะท่านพิการเดินไม่ได้แต่ท่านก็อยู่เมืองไทยแล้ว
คุณหมายความว่าคุณพ่อของคุณ เป็นคนที่ควักเพชรออกจากตาแมวใช่ไหมครับ
ต้องให้ท่านตอบนะ
ผมน่าจะมีคำตอบให้กับความเข้าใจที่ผิดพลาดของคุณแล้วครับคุณบุษยรัตน์ คุณเข้าใจว่าคุณพ่อคุณเป็นคนควักลูกตาแมว จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ไอ้ท่าไอ้ท่า ไอ้ท่า
ไม่อย่างนั้นนะฉันจะไล่ออกจากบ้านให้หมดทุกคนเลยนะ คุณนิพนธ์เรื่องนี้คุณไม่เกี่ยวรู้ตัวไว้ด้วย
อ๋อแล้วนี่บ้านคุณเหรอคะคุณพนิสา
ประธานโทษค่ะ คุณพูดอะไรนะคะคุณนวลศรี
ออกไปได้แล้วครับ
คุณมีสิทธิ์ไล่ผม ฮะ
สิทธิ์นี่ไงครับ
นี่ เรื่องเพชรมันยังไม่ยุติเลยนะ พวกเขาอาจจะขโมยเพชรไปได้แล้วลุงแกก็จะหาย ใครอยากได้ก็ให้เขาไปเลยเอาไปเลย
คุณพ่อคุณท่านอยู่ที่ไหนครับ เราอยากพบท่าน เดี๋ยวนี้เลย
ถูกต้อง คุณเองเห็นกับตาไม่ใช่เหรอคุณอลงกต ว่าผม เป็นคนควักเพชร จากตาแมวตัวนั้น ไม่ ไม่ หรือว่า จริง จริง
ควักออกมาทั้งที่มันยังเป็นๆอยู่เลยนะคะ คุณพ่อเคยเล่าให้ฟังอ่ะ มันยังดิ้นอยู่เลยอะค่ะ
เพชรเม็ดนั้น เป็นของผม คุณอลงกต คุณต้องมอบเพชรเม็ดนั้นให้กับนาตาลีลูกสาวผม เพราะ ผมยกให้ลูกผมแล้ว ได้ ได้ เอาไปเลย เอาไปเลย
เว้นไว้แต่ว่า คุณจะเอาไปไม่ได้ คุณคงจะรู้ ว่าคนที่ไม่ใช่เจ้าของเพชรที่แท้จริง จะจับเพชรเม็ดนั้น ก็ต้องมีอันเป็นไป ตัวอย่างที่คุณเห็นคนประหลาดประหลาดในบ้านของฉัน ก็คือสิ่งที่ฉันจะบอกกับพวกคุณ
ดิฉันรู้ดีค่ะ
เห็นไหมครับ ผมอยากให้คุณหายข้องใจคุณพ่อของคุณ ท่านไม่ได้ทำร้ายแมวตัวนั้น
ถ้าคุณสืบให้ละเอียด คุณจะรู้ว่ามิสเตอร์แจ็คเลมอน ตกเขาหลังกระแทกตอไม้ พิการตั้งแต่วันที่ไปถึง ตั้งแต่วันออกล่าแมวตาเพชร เขายังไม่ทันได้แตะต้องตัวมันด้วยซ้ำแล้วเขาจะเป็นคนควักเพชรออกจากตาเจ้าเหมียวได้ยังไง
ใครอะ
มิสเตอร์เลมอน
หนูบุตรหนูบุตรใช่ไหม ตาฉันมองไม่เห็น หลังฉันปวดมาก ขาฉันขยับไม่ได้ฉันหาคนมาช่วยทันทีหนูบุตร
แต่หนูต้องเอาแมวตาเจ็บตัวเนี้ยไปให้พ้นอันตรายก่อน เพราะเขากำลังตามล่ามันอยู่
นะ แล้วตาเจ็บ
แมวตาเจ็บพวกเขาตามล่า แมวตาเพชรใช่ไหม เอามาให้ฉัน ฉันเห็นมันก่อน ฉันยิงมัน เพชรในลูกตามันต้องเป็นของฉัน
มิสเตอร์เลมอนจะควักลูกตามัน ตามิสเตอร์เลมอนถึงบอดไง
ทุกคนอย่า ไป ไป ไหนฉัน ไป เลมอนไป ไอ้โอ๊ยไป ไปฉันด้วย
เรื่องจ้า
อย่าทิ้งฉันไว้ได้ไหม
ปล่อยฉัน
ฉัน
คุณหัวบุตรเอาแมวตาเพชรไปฉันจะรีบตามไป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 ฉันเนี่ย ไปก่อนไป ไป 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 ไป
ช่วยด้วยอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ช่วยฉันด้วย โอ้ยหลังฉัน ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไว้ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยใคร ก็ได้ช่วยฉัน
เฮ้ยปล่อย
อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องทั้งหมด ผมจะลำดับเหตุการณ์ให้ฟัง เด็กหญิงคนนั้น อุ้มแมวตาเพชรนั้นไป หลังจากนั้นผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่า แมวมันย้อนมาตรงที่ผมนอน ผมบอกแล้ว ว่าแมวตัวนั้นมันมีอำนาจพิเศษ ผมจับมัน ทั้งที่หลังผมหัก ขาผมขยับไม่ได้ ผมจับมันขึ้นมา ผมใช้มีดเนี่ยกระซวกไปที่เบ้าตาข้างที่เป็นเพชรของมัน แล้วผมก็ควัก ลูกตาที่เป็นเพชรออกมา เลือดนี่เกลอะไปหมดเลย
ได้ยินไหมครับคุณบุตร คุณพ่อคุณ ไม่ได้เป็นคนควักลูกตาแมวออกมา
ถามหน่อยนะคะ ว่าแล้วทำไมเพชรถึงมาอยู่กับคุณอาอลงกต